Hi, good morning Polly นักอ่านไพ่นะคะ นักอ่านไพ่จิตวิญญาณแล้วก็เป็นเจ้าของ Branding Tarot ของตัวเองเนาะ Twin Soul Miracle Love Tarot นะคะ เป็นไพ่ที่พอลลี่เนี่ยวาดรูปเองเนาะ เป็นงานศิลปะ ซึ่งนำงานศิลปะเนี่ยมาไว้บนไพ่นั่นเอง มาไว้ ที่ทารอตนั่นเอง คำว่าเจ้าของงานแปลว่าอะไร เราถือลิขสิทธิ์ เราถืองานของตัวเองเนาะ งานที่เราเป็นคนวาดเองนะคะ นั่นคือเรียกว่าความเป็นเจ้าของเนาะ ความเป็นเจ้าของ <coughs> โปรโมทนะคะ โปรโมท แล้วก็ ไม่รู้ว่าพอลลี่ต้องพูดเรื่องนี้บ่อยแค่ไหน เจ้าของแบรนด์ หมายความว่าพอลลี่ทำงานอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัว เป็นงานส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่งานองค์กร รัฐใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ใช้ชื่อพอลลี่ในเรื่องของผลประโยชน์ด้านอื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับพอลลี่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตาม หน่วยงานในรัฐองค์กรใดๆก็ตามพอลลี่จะไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะสิ่งที่พอลลี่ทำมาเสมอๆและจะทำไปเรื่อยๆ ตลอด 4 ปีที่พอลลี่ทำ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Reader Reading Tarot เนาะ เรื่องของ Tarot นั่นเองไม่เคยออกนอก สิ่งนี้นะคะ ทำตลอด 4 ปีนะปัจจุบันก็ยังทำอยู่ แต่ถ้าเกิดมีใครก็ตามที่ใช้ชื่อพอลลี่ไปเพื่อ ทำสิ่งอื่นในทาง negative หรือแบบว่าในทางที่แบบว่าไม่ถูกต้องเราจะไม่รับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็พอลลี่ทำธุรกิจคนเดียวทำงานคนเดียว พูดง่ายๆเลย ไม่มี partner ไม่มีหุ้นส่วน ก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรจะไม่เอาชื่อใครมากล่าวอ้างทั้งสิ้น หางานของพอลลี่ก็คือทำคนเดียว เป็นงานธุรกิจคนเดียวนะคะไม่ได้ partner ไม่ได้ร่วมหุ้นใดๆกับใครทั้งสิ้นดังนั้นก็จะเห็นพอลลี่ว่าไม่ได้มานั่งอวยยศใครทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่านี่คือผลงานของตัวเองคนเดียว งานของเราคนเดียวนะคะ แต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะเห็นงานพอลลี่แล้วก็เขาอาจจะชอบก็ได้ เขาก็เลยเอางานพอลลี่เนี่ยไป make ว่าเป็นตัวเอง บางคนก็อาจเห็นผลงานพอลลี่แล้วเขาชอบมั้งคะเขาก็เลยแสดงออกเป็นการแบบว่า make ว่าเป็นตัวเขาเอง ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าเกิดว่าความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ย ความครีเอทีฟของเราเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาอยากจะคัดลอกหรืออยากจะลอกเลียนแบบ เพราะว่ามันก็ยิ่งบ่งบอกไงว่าอะไรคือ original อะไรคือแค่ของเลียนแบบเนาะ ใครที่ชอบนะคะ ใครที่ชอบผลงานพอลลี่ ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ งานศิลปะนะคะ งานของ Divine Feminine งานแบบเบาๆ งานความสวยเบาๆนะคะ งานเบาๆ ใครเห็นงานเราแล้วนะคะ รู้สึกได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้แรงบันดาลใจ ก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ต้องรู้จักให้เครดิตบ้างเนาะ ถ้าเกิดว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากใครเนี่ย เราต้องรู้จักให้เครดิต ประมาณนี้นะจ๊ะ <coughs> งาน original งานวาด งาน handmade แปลว่าเรามี original ในมือค่ะ เพราะมันเป็นงานวาด มันไม่ใช่งานที่เราจะไปแบบว่า ลักใคร ขโมยใคร ผลงานพร้อมส่งนะคะ ผลงานพร้อมส่ง สั่งได้ค่ะ สั่งได้พร้อมส่งนะจ๊ะ <coughs> พลังงานนี้นะคะ มาให้ไพ่ Twin Soul นี่แหละต้องการสื่อสารเรื่องอะไร ซึ่งไพ่ Twin Soul เราก็จะเน้นไปในเรื่องของความรักเนาะ เรื่องของความรัก ใครไม่ชอบความรักก็เลื่อนผ่านนะคะ Divine Feminine ศิลปะความรักสร้างสรรค์อิสระ <coughs> มีหลายคนนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาแล้วก็ ไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะ ส่งเสริม support หรือสนับสนุนอะไรเลย เป็นไปเพียงแค่เพื่อจะจับผิด ซึ่งพอลลี่ก็ไม่เสียเวลากับกลุ่มพลังงานเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าตลอด 4 ปีที่เราทำมาเนี่ย เราก็ทำคนเดียวนะคะ เราก็ไม่เห็นต้องไปร้องขอเสียงอะไรจากใครเพื่อขอการอนุมัติให้ทำสิ่งนี้นะคะ เราก็ทำนี้นะคะ ตำแหน่งตรงนี้ งานตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปร้องขอการอนุมัติจากใครค่ะ ถ้าเขาไม่ได้มีผลต่อบัญชีนะคะ ต่อเงินในบัญชีเรา ไม่มีความจำเป็นต้องไปขออนุมัติให้ฉันทำสิ่งนี้ พลังงาน Open heart is a term that can have multiple meaning. Creative freedom often เห็นไหมล่ะ พลังงานเนาะ เห็นไหมคะ พลังงาน <coughs> ให้เปิดหัวใจ ไพ่ทารอต Twin Soul นะคะ ต้องการสื่อสารว่าให้เปิดหัวใจ Heart จักรา ความรักไร้เงื่อนไขนั่นเองแต่ เราก็จะบอกทุกครั้งเลยว่าความรักไร้เงื่อนไขไม่ใช่การทำตัวเป็นแบบพรมเช็ดเท้านะคะ ที่แบบให้คนอื่นมาเหยียบย่ำเอาตีนมาเช็ดเช็ดเช็ดไม่ใช่นะคะ ความรักไร้เงื่อนไขคือไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้าถึงสิ่งนี้ ซึ่งไม่ใช่การที่เสียสละค่ะ ไม่ใช่การที่พยายามทำตัวต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ตัวเองนั้นหาความสุขไม่ได้เลย ตัวเองไม่มีความสุขเลย เสียสละให้คนอื่นเขามีความสุขหมด ให้ทุกคนได้สิ่งดีๆหมด แต่ตัวเองคือทำตัวเป็นอะไร ผ้าคีริ้ว ซึ่งไม่ใช่นะคะ ความรักไร้เงื่อนไขไม่ใช่แบบนั้น เราจะพูดทุกครั้งเลย ซึ่งพลังงานนี้คุณคือคนที่คู่ควรมากที่สุดที่จะมีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆทุกคนนั่นแหละก็มีสิทธิ์มีความสุข ดังนั้นใครก็ตามที่เขาไม่มีความสุขการที่เรามีความสุขนั่นเป็นปัญหาของเขาเลย ไม่ใช่ปัญหาของเรา เรานะคะมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข เรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ พลังงานเมื่อสักครู่เนาะ เรื่องของ creative freedom อิสระนะคะมีความอิสระในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ คุณมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ คุณมีอิสระที่จะสร้างสรรค์อะไรก็ได้ค่ะ เรามีอิสระที่จะสร้างสรรค์อะไรก็ได้บนโลกใบนี้ค่ะ ไม่มีใครมาจำกัด ความสามารถของเรานั้นมันเป็น unlimited ไร้ขีดจำกัด และพลังงานนี้นะคะกำลังจะ manifest พลังงานคุณในช่วงนี้โดยเฉพาะใครที่แบบว่า ดึงดูดสีชมพูมากๆในช่วงนี้ คุณกำลังจะดึงดูด manifest บางอย่างที่มันค่อนข้างสอดคล้องกับพลังงานของคุณ ถ้าใครก็ตามสอนคุณว่าเราต้องลำบากก่อนสบาย นั่นเขากำลังสอนผิด ทุกคนมีสิทธิ์มีความสุขเลย ทุกคนมีสิทธิ์สบายเลยค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแบบ easy easy ไม่จำเป็นต้องไปสู้รบปรบมือกับใครเพื่อให้ได้อะไรมา ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขัน ไม่จำเป็นต้องไปยื้อแย่ง ทุกคนมีสิทธิโดยกำเนิด ด้วยสิ่งนี้ค่ะว่าฉันมีสิทธิ์จะมีความสุขค่ะ คลอดออกมาเนี่ย คลอดออกมาจากท้องแวะแวะแวะเนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ไม่ใช่ว่าต้องมาลำบากเพื่อพิสูจน์ความคุณค่าความเป็นคนดี โอ้ยิ่งฉันเป็นคนดีมากเท่าไหร่ฉันต้องยิ่งลำบากนะ บ้าเหรอ ยิ่งเราเป็นคนดีเรายิ่งต้องมีความสุขค่ะ ถ้าการเป็นคนดีไม่ทำให้เรามีความสุข เราจะเป็นทำไม นึกออกไหมคะ คำว่าคนดีแท้จริงแล้วต้องมีความสุข คนดีกับความสุขคือสิ่งที่คู่กัน แต่ถ้าเรายังไม่มีความสุขแปลว่าเราความดีเรามันยังไม่ใช่ความดีที่แท้จริง ความดีที่แท้จริงต้องมีความสุขด้วย ดังนั้นใครก็ตามที่บอกว่า โอ้ ฉันต้องมีความทุกข์นะ ฉันต้องเป็นความทุกข์นะ ฉันจะได้พิสูจน์ว่าฉันเป็นคนดีและมีคุณค่า สิ่งนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ ไม่มีประโยชน์ค่ะ การจะเป็นความทุกข์เพื่อพิสูจน์ความดีงามทั้งหลายนั้นไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งพลังงานนี้คุณตระหนักรู้เรียบร้อยแล้ว คุณ awakening แล้วค่ะ คุณเข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อจะต้องมานั่งเสียสละอะไรใคร คุณมีสิทธิ์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตามสิทธิของคุณทุกคน และทุกคนด้วย ไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่ว่า โอ้ คนนี้มีความสุขได้ ฉันมีความสุขไม่ได้ นอกจากว่าเขาเลือกจะทำให้ตัวเองไม่มีความสุขเอง แต่ทุกคนก็เลือกจะมีความสุขกันทั้งนั้นค่ะ ไม่มีใครเป็นเบี้ยใครค่ะ ไม่มีใครเกิดมาเป็นเบี้ยเป็นหมาใครนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ สนามรบนักรบทั้งหลายเนี่ย The World คุณคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ทุกความมั่งคั่งอยู่ในคุณ ทุกความอุดมสมบูรณ์อยู่ในคุณค่ะ